เจอย่างที่จะเพิ่มเข้ามาใน l a 1 7เที่กำลังจะเปิดตัวในงาน WWDC ในปี2 0 2 3นี้มันจะมีอย่างในเจอย่างนั้นท้ามาฟังไปพร้อมๆกันยินดีต้อนรับทานเข้าสู่รายการ A อเเนาะเป็นรายการที่จะพาทุกท่านมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารนั่นเองและเมื่อนี้เนาะดำเนินรายการโดยข้าพระเจ้าแสงอาทิตย์จันทวงศ์เนาะและเซิรมเมอน่เนาะเขาจะมา อัปเดตข้อมูลข่าวสารไห้ทานผู้สมได้หู้บปรพร้อมกันนั่นก็คือการเปิดตัวของ iOS 17ที่กำลังจะเปิดตัวในใวในี้ในงาน WWDC 2023ในปีนี้นั่นเองและเสน่นอนนปัจจุบันนี้ iOS ล่าสุดที่ทุกคนนั้นสามารถอัปเดตได้แล้วนั่นก็คือ iOS 16.4.1 a นั่นเองที่ว่าเป็น iOS ตัวล่าสุดที่ว่าทาง Apple หากับเปิดให้อัปเดตใน23มมือหลังนั่นเอง และซึ่งในปัจจุบันนี้เนาะมีข่าวลือออกมาหรือว่ามีข่าวหนาหูมาว่าจะมีเจ็ดฟังก์ชันหรือว่าเจ็ดยางที่ว่าจะมาเพิ่มเข้ามาใน iOS 17นั่นเองนั่นจะมีอย่างเรจะมาฟังไปพร้อมๆกันอันดับแรกเลยสิ่งที่จะเพิ่มเข้ามาใน iOS 17นั่นก็คือการปรับปรุง Control Center นั่นเองท่านผู้ชมอาจจะเคยหูอยู่แล้วนว่า Control Center เป็นแผงครอบคุมหนึ่งที่เราสามารถเข้าถึง Settings โดย่จำเป็นต้องเข้าไปในแอป Settings เบราว่าการจะเปิด Wi-Fi Bluetooth หรือว่า Cellular หรือว่าการเปิดอินเทอร์เน็ตนั่นเองเขาสามารถเปิด เลยผ่านคอนโทรลเซนเตอร์หรือว่าแผงควบคุมหลักของ iPhone นั่นเองซึ่งแน่นอนเนาะคอนโทรลเซนเตอร์นี่มีตั้งแต่ iOS 7ขึ้นมาเนาะจนถึง iOS ปัจจุบันเนาะที่มีการปรับปรุงเรื่อยๆมาและมีการปรับปรุงขั้งล่าสุดนั่นก็คือ iOS 11ที่มีการเปิดตัวในปี2017นนั่นเองแล้ว iOS 1 7ที่กำลังจะเปิดตัวในปัจจุบันนี้ที่ว่าพอาจจะมีการปรับปรุงหรือว่าแก้ไขโดยการเให้คอนโทรลเซนเตอร์นั้นมีการใช้งานที่ง่ายขึ้นและมีการคัสตอมไมค์เมนูต่างๆภาายยในนอโลเ็ตด่จปป้้งขไ ตไม้ใน s e ตติ้งที่เขาสามารถคัสตอมไม e ผ่าน Control Center ร์โดยการย้ายฟังก์ชันหรือว่าย้ายปุ่มต่างๆคล้ายๆแบบเป็นฟิลการย้ายแบบแอปถึงหน้าจอนั่นเอง อันดับที่2เนาะที่เพิ่นจะมีการปรปับปรุงนั่นก็คือ Dynamic i s l a n d นั่นเองถ้าผู้สมอาจจะหู้แล้วเนาะ Dynamic i s l a n d นี้เพิ่นมาพร้อมกับ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max เนาะ Dynamic i s l a n d นี้เพิ่นอาจจะมีการปรปับปรุงสําหรับ iPhone 1 5 Series ทุกรุ่นเนีที่อาจจะมีการใส่ Dynamic i s l a n d ทุกๆรุ่นเลยทีจะบ,บ่มีติ่งหรือว่าห้อยบากนั่นเองและซึ่งแน่นอนเนาะเพิ่นจะมีการเพิ่ม Siri หรือว่าอินเทอร์เฟซของ Siri ขึ้นไปอยู่ใน Dynamic i s l a n d แทนการแสดงผล ถึงกลางหน้าจอนั่นเองอันดับที่3เนาะอันดับที่3นั่นก็คือการปรับปรุงวิดเจ็ตนั่นเองซึ่งใน,นปัจจุบันในทาง Apple เพิ่นได้ทดลอง Interactive สำหรับวิดเจ็ตหน้าจอนั่นก็รวมไปถึงวิดเจ็ตมุมมองช d a เดวิวที่เป็น Interactive นั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันนีเนะทางวิ d g e t เนเพนกำลังทดสอบระบบอินเทอร์แอคทีฟที่สามารถตอบโต้ผููสนองได้หลายขึ้นเพียงการแต่ข้างเดียวนั่นก็สามารถนำไช้วิเจ็ตต่างๆภายในหนึ่งวิจตนั่นเองอย่างที่สี่การปรับปรุงเซิร์ชหรือว่าการปรับปรุงสปอตไลท์นั่นเองซึ่งแน่นอนนะทุกๆ iOS ที่ผ่านมา Apple เพิ่นได้มีการปรับปรุงหรือว่าพัฒนาสปอตไลท์มาโดยตลอดบ่ว่าจะเป็นการเซิร์ชแบบมีประสิทธิภาพหรือว่าการเพิ่มสปอตไลท์เข้าไปในโฟโต้ที่ว่าเขาสามารถเซิร์ชรูปที่ว่าเป็นรรูป,ป View, าามาาาววเเนิสถขีียยค กัไไปได้เลยซึ่งทาง Spotlight จะสามารถหาข้อมูลนั้นได้และภายใน iOS 17นี่เอง <c oughs> เพิ่นจะเพิ่มฟังก์ชันต่างๆที่ว่าเป็นฟังก์ชันที่แบบสลาดขึ้นที่เขาสามารถเจอเข้าไปในเซ t t i n g หรือว่าหาข้อมูลในเซ t t i n g ได้แบบแม่นยาหลายขึ้นกว่าเก่านั่นเอง <c oughs> และก็สิ่งที่5าเนาะทีทาง Apple ที่เพิ่นจะได้มีการเพิ่มเข้ามาใน i o s 17นั่นก็คือเขาสามารถติดตั้งแอป,ปจาก นอก App Store ได้แล้วซึ่งข่าวตัวนี้ก็ยังบนแน่นอนเนาะเป็นข่าวลือที่แบบว่าทางสภาพยุโรปนั้นเพิ่นบังคับให้ Apple เนาะสามารถติดตั้งแอปจากแอปนอก Store ได้ซึ่งในในกรณีนี้อาจจะดีแน่บบดีแน่เพราะว่าถ้าเฮาติดตั้งแอปจากแอปนอก Store แล้วเฮาจะแบบ อาจจะมีมาลแวร์หรือว่าเป็นสิ่งอื่นๆที่แบบว่าบบได้ผ่าน Apple เนาะอาจจะแบบอาจจะมีการฝังมาลแวร์เข้ามาหรือว่าสิ่งต่างๆนั่นเองเพราะว่า Apple นั่นเพื่อนบบสามารถตรวจสอบแอปพลิเคชันดังกล่าวได้ย่างที่6นั่นก็คือการปรับปรุง Apple c a r p l a y อย่างที่ทานผู้ชมในหฮ่นเนาะ Apple CarPlay นี้เพิ่นจะมีอยู่ในรถทุกๆรุ่นในปัจจุบันนีเนาะก็คือเป็นฟังก์ชันที่แบบมีความสะดวกสบายหลายที่แบบว่าเขาสามารถคอนเนคระหว่างโทรศัพท์ของเขาเข้ากับรถที่จะแบบว่าคนโทรลหน้าจอของมอนิเตอร์รถนั่ ว่าใส้การสื่อสารพันหน้าจอมอนิเตอร์ของรถดังกล่าวซึ่งใน Apple c a r p เพ่ที่ว่ากำลังจะเปิดตัวในท้ายปีนี้พร้อมที่วามาพร้อมกับ iOS 10 g e นนี้อาจจะมีการแบบว่าพึ่งทุกอย่างใหม่หรือว่า ปับทุกอย่างใหม่สําหรับ Apple CarPlay นี่เพื่อห้องหับรถหลายๆรุ่นลถหลายๆแบรนด์เพราะว่าจะรถที yes. <Dav is. S 2> ่ว่าเป็นหน้าจอที่มันมีขนาดใหญ่หรือขนาดน้อยที่ว่ามี l a y ยอรแตกต่างกันซึ่งภายใน Apple CarPlay ที่มีฟังก์ชันที่แบบมีการอัปเกรดขึ้นมาหรือว่ามีการพัฒนาขึ้นมาก็คือแม่นสามารถมิ x เข้ากันกับรถที่จะสามารถควบคุมรถเพราะว่าจะเป็นการควบคุมแอร์ การควบคุมแบบเรดีโอ Radio. และนอกจากนี้เนาะแอปเปิลคาเฟยังสามารถแสดงความไวของการขับรถได้อีกและนอกจากนี้เนาะมันยังมีการแสดงถึงเข็มนามันหรือว่าปุ่มคนโทรลต่างๆภายในรถซึ่ง Apple c a r าเฟตัวนี้รู้สึกว่าเป็นคาวที่รู้สึกว่าว้าวอีหลีถ้าสมุร p p อปเพิลเพิ่มฟังก์ชันตัวนี้ขม้า,มาจะเห็ดให้แบบรถ ทุกๆรุ่นทุกๆแบรนด์ในปัจจุบันนี้ผรู้สึกว่ามีความสะดวกสบายหลายในการนำไส้รถที่ว่าประสานเข้ากันกับเทคโนโลยี <Technology S 1> ของ Apple นอินที่แบบเฮ้เฮาแบบรู้สึกว่าสบายขึ้นเพาว่าจะเป็นการนำไส้แมปที่เขาสามารถคอนเนคโทรศัพท์เข้าไปแล้วบึงอ่า g o o m l p s a พผ่านหน้าจอของมอนิเตอร์รถได้เลยสิ่งสุดท้ายนอก็คือสิ่งที่เจนเนั่นเองที่เฮาจะมาเว้าถึงนั่นก็คือ จากทาง Apple นอนพืนจะมีการปรปับปรุงประสิทธิภาพของ iOS 17นั้นให้แบบสเสถียรขึ้นจากการรายงานข่าวจาก Markgerman จากสำนักง,งานข่าว Bloomberg นั่นเองเพนิกาวา่า Apple นั้นพ่นได้ซูมใส่ในการพัฒนา iOS 17นั้นให้มีความสเสถียรหลายขึ้นไม่ว่าจะเป็นการจัดการด้านพลังงานหรือว่าความสเสถียรในการนำสา้ iOS 17ในแต่และอุปกรณ์ของ a p p l e นั่นเองและซึ่งรุ่นที่สามารถอัปเกรดไปเป็น iOS 17ได้แมนมีลิตรายซือตามหน้าจอนี้เลย และทางโมนี่นองก็เป็นการอัปเดตข้อมูลข่าวสารี่เฮารวบรวมเจ็ตยางที่น่าสนใจที่อาจจะมาพร้อมกับ i o s 1 7เฮาต้องมาฟังน้ำกันว่าในเจ็อยางที่เฮาได้กล่าวไปนั้นมีฟังก์ชันเดที่อาจจะมาพร้อมกับ i o s 1 7นั่นเองและอย่าลืมนองก,ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งและที่สำคัญนออย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจ f c e e o o o at i t information technology เนอเพื่อที่จะบ่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในคลิปต่ตอไป